เอ้าพี่ป้อม
อ้าวพลอย
สวัสดีค่ะอุ้ย
เออดีจ้า
ดีใจที่เป็นแม่ป้อมเลยวันนี้หนูจะได้ปรึกษาเรื่อง beauty เลยเนี่ย
ได้เลย
แต่ก่อนอื่นแม่สบายดีไหม
สบายดีมาก
งานเยอะไหม
ที่สุด ไหนจะปรึกษาอะไรเดี๋ยวดูซิ หน้าก็ยังเด็กเหมือนเดิมเนาะแต่ว่ามันจะมีแบบแห้งๆนิดนึงเนาะ
แฮ่ ใช่นะคะค่ะแม่ที่หนูอยากจะปรึกษาเพราะผิวหนูเป็นคนผิวแห้งหนูก็เลยอยากจะรู้ว่ามันต้องมี10ขั้นตอนเลยหรือเปล่าในการทาครีมเนี่ยแม่
อืม อืม โนไม่ต้องขนาดนั้นนี่เลยจ้ะ
อืม
รู้สึกเลยใช่ไหม
อืม มาก
ว่ามันซึมลึกเข้าผิวเลย
ที่สุด
ตัวนี้เป๊ะ
โอ้ ความรู้สึกคือดีมาก มันรู้สึกชุ่มชื้นแล้วก็แบบลื่นผิวมากค่ะ แล้วมันคืออะไรคะแม่ เล่าสิ
นี่เลย Giniv
อืม
Fluid ตัวนี้ เป๊ะมากผิวหน้ามันจะช่วยทำให้ผิวหน้าเราอะกระจ่าง
อ่าฮะ
ใสแล้วที่สำคัญอะก่อนแต่งหน้าเนี่ยถ้าได้ลงตัวนี้ปุ๊บทำให้การแต่งหน้าในขั้นตอนต่อไปอะง่ายมากๆแล้วก็รองพื้นก็ติดได้ดีแน่นทนนานตลอดวัน
ทีนี้เนี่ยพี่ป้อม มันต้องใช้กับอะไรด้วยหรือเปล่าอ่ะ
No สวยสยบจบด้วย Giniv ตัวเดียวจ้ะแต่ถ้าสมมติว่าเธอต้องการผิวหน้าที่มันเด้งกว่าเดิม
แล้วค่ะ อืม
แนะนำมันนี้เลยตัวนี้
มันคืออะไรคะพี่ป้อม
มันคือ makeup base primer แล้วก็ตัวกันแดดในหนึ่งเดียว
โอ้โห
ไม่หนักหน้าด้วย
โหดีจังเลยค่ะ เดี๋ยวขอกลับไปที่ fluid นิดนึงนะคะ
ได้สิ
คือ fluid เนี่ยใช้แค่กลางวันหรือเปล่า มันใช้กลางคืนได้ไหมอะพี่
แน่นอนต้องใช้ได้แน่นอน
ได้ทั้งสองเลยทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
ถูกต้องแต่แนะนำให้ใช้คู่กับตัวนี้ Midnight Mask ตัวนี้ลือเลิศมาก
โอ้โห
ตัวนี้ถ้าเธออยากได้ผิวปังๆผ่องๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยช่วยได้เลยหรือว่าเวลากลางงานกลางวันเนี่ยเธออยากจะได้แบบว่างานที่มันแบบเป๊ะปังมากๆเนี่ยเธออาจจะมาก่อนสัก10
อ่าฮะ
นาทีแล้วล้างออกแล้วก็เริ่มแต่งหน้ารับรองเด้งมาก
แล้วทำไมแม่ไม่ใช้กับหนูวันนี้ล่ะคะฮะแม่
ก็ฉันเพิ่งได้มาจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ ผู้ชายให้ใช่ไหม
จะบ้าเหรอเธอก็เนี่ยฉันก็สั่งใน geniv.com เนี่ยแหละ
อ่ะ เริ่ม giniv.com ไปค่ะ
ดีจะได้ไม่ต้องมาเอาของฉัน
อืม อ่ะนี่ไงแม่ เขาบอกว่า
อืม
เอ้ย เราสามารถเข้าไปลองผลิตภัณฑ์ได้แม่
เฮ้ยจริงเหรอ
ที่ Giniv Pop Up Store ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้นหนึ่งโอ้ นี่เขาบอกเลยค่ะว่าเราสามารถไปร่วมกิจกรรมนะคะ
อืม
กับทาง L'Officiel เพียงแค่เราถ่ายรูป ผิวกระจ่างใสในสไตล์ของคุณ แล้วก็โพสต์ลง IG ใส่แฮชแท็กด้วยนิดนึง เขาบอกว่า #Giniv x L'Officiel หรือว่า #gorgeous Giniv นี่แล้วก็เป็นผู้โชคดี
เลิศ
10 ท่านนะคะ ก็จะได้ของนี้กลับบ้านไปเลย
อืม
ง่ายนะเนี่ย หรือว่าไปเล่นเกมกับทาง l'officielthailand.com ก็ได้ เอาอย่างนี้เล่นเกมกับทาง L'Officiel ดีกว่า
ดูน่าสน
ง่ายกว่า ไปค่ะ เราเน้นของฟรี ไปแม่
อืมแต่ว่างานมันมีวันนี้นะจ๊ะคุณลูก
โอเคค่ะ
สงสัยต้องแต่งหน้าได้ละ
ก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงไหมแม่
มา พอนะคะพอหยุดค่ะหยุด
เออพอค่ะ โอเค หยุดก็ได้ค่ะ